นะครับ ห้าจุดเจ็ด องศา ห้าจุดหก องศา ก็ก็ถือว่าเย็นสบายนะครับ ในขณะที่ข้างนอกเนี่ย ถ้าท่านดูนะครับ แดดจะค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็ในรถผมก็ยังเย็นสบายนะครับ แล้วผมก็มีเปิดตู้เย็นด้วยนะครับ ใช้งานตู้เย็นขนาด ห้า ขนาดกินไฟอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับนะครับ อันนี้ แอร์ JPX นะครับ แล้วเราก็ต่อท่อออกไปด้านนอกรถอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ความเย็นในรถค่อนข้างจะคงที่นะครับ แล้วก็เย็นสบายมากนะครับนะครับเรามาดูการใช้พลังงานณตอนนี้นะครับว่ารถผมใช้ไฟไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มอนิเตอร์ รถผมกินไฟอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ ประมาณ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ กระแสกินอยู่ที่ สองจุดเก้าหก ก็กลมๆก็ประมาณ สาม แอมป์นะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับ นะครับ ก็เผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ อ่าเลือกใช้แอร์เคลื่อนที่นะครับ มันก็จะสะดวกนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับ ยกขึ้นยกลงเอาไปใช้ในบ้านก็ได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตอนนี้มีตัว เจ็ดพัน